ที่นี่
มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตเพชรบุรี
สี่จอบคือ
สี่ภาคของมหาวิทยาลัยสอนการเกษตร
เราภูมิใจปีนี้เป็นเจ้าภาพ
มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตเพชรบุรี
39 ปี 4 จอบแห่งชาติ
ที่มีแต่เรื่องสร้างสรรค์
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
เดี๋ยวเราจะเข้าดาวพร้อมกันนะคะ 3 2 1 ปากจอบค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ จอบได้ปากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการเปิดอย่างเป็นทางการค่ะ
งานนี้นะครับก็เป็นงานประเพณีสี่จอบนะครับ ซึ่งก็เป็นการที่ ให้คณะที่เป็นคณะเกษตร แล้วก็คณะที่เกี่ยวข้องกับการเกี่ยวกับพืชนะครับ แล้วก็มานะครับทำงานร่วมกันนะครับ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 39 จัดเริ่มต้นเมื่อปี 2526 นะครับ ก็มีมานานแล้วเริ่มต้นตั้งแต่ว่าเป็น4ประเพณี4จอบขึ้นจาก4สถาบันก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็น 12 สถาบันแล้วนะครับ จนกระทั่งตอนนี้ก็เป็นครั้งที่ 39 แล้วนะครับ ครั้งนี้ของมหาวิทยาลัยศิลปากรก็ได้รับเกียรตินะครับ ให้เป็นเจ้าภาพโดยการจัดในงานที่ชื่อว่าเกษตรแดนศิลป์ถิ่นเมืองพิพีนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ทำให้เกิดการรวมกลุ่มของนักศึกษานิสิตนักศึกษาแล้วก็คณาจารย์นะครับที่มาร่วมงานครับ
มันบ่งบอกถึงว่าวิถีเกษตรของไทยจะรุ่งเรืองเทียมอารยประเทศได้อย่างไรงานนี้ฮะ
ก็นะครับในเกษตรเนี่ยครับตอนนี้มีการพัฒนาไปเยอะมากนะครับ ก็นะครับทุกสถาบันก็มีความก้าวหน้านะครับ ก็จะเอามาใช้ประโยชน์กับเกษตรกรของเมืองไทยนะครับ ก็คิดว่าการมารวมกลุ่มตรงนี้ก็นอกจากจะได้พัฒนาทักษะแล้วนะครับ ก็ยังได้เรื่องความรู้ต่างๆ ที่แต่ละสถาบันมีไม่เหมือนกันนะครับนำมาแชร์กันนะครับ ก็จะนำไปพัฒนาชุมชนและสังคมเกษตรของเมืองไทยได้ครับ
งานนี้มีความในใจอะไรที่ท่านอยากจะพูดให้สังคมภายนอกรับรู้ฮะ
ความในใจ
สังคมเกษตรได้รับรู้
ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากเสียงดนตรีดังมาก
สร้างความคึกคื้น
จัด ได้ยิ่งใหญ่อลังการมากสมกับ ความเป็นประเทศเกษตรกรรมของประเทศไทย
นี่
เรามีความยิ่งใหญ่ของเกษตรนะเราคือประเทศเกษตรกรรมเพราะฉะนั้นเรื่องการเกษตรเป็นอะไรที่อยู่ในสายเลือดของเรา เพราะฉะนั้นงานนี้มันจึงเป็นงานเหมือนกับรวมสายเลือดเกษตรคนเกษตรทั้งประเทศอยู่ตรงนี้ ทั้ง 35 อย่างน้อย 35 สถาบันที่มีการเรียนการสอนการวิจัยด้านการเกษตรตอนนี้อยู่ตรงนี้หมดแล้ว แล้วคนที่อยู่ตรงนี้ก็คือคนรุ่นใหม่คนเลือดใหม่ ที่จะมาช่วยเป็นเหมือนกับ คนที่สานต่องานทางเกษตรของประเทศไทยเราเพราะฉะนั้นงานนี้จะเป็นงานที่ผมรู้สึกว่ามีความสำคัญมากๆนะครับ
ครับเกษตรของไทยนะวันนี้ไม่ได้ด้อยกว่าเกษตรประเทศไหนๆในโลกนี้
แน่นอนผมมั่นใจ
นะ
เกษตรถ้าพูดถึงเกษตรเขตร้อนเนี่ยประเทศไทยผมคิดว่าคืออันดับหนึ่งของโลกเพราะว่า ประเทศที่ในเขตร้อนที่จะทำการเกษตรแล้วก็ส่งออกผลิตภัณฑ์เกษตรได้มาก
ครับ
ส่งออกผลิตภัณฑ์เกษตรที่มีคุณภาพดีเนี่ย ผมคิดว่าประเทศไทยคือเบอร์หนึ่งของโลกในด้านการเกษตรในเขตร้อนของประเทศแน่นอนถ้าเป็นประเทศเขตหนาวเขตอุ่นเราคงสู้เขาไม่ได้ละแอปเปิลสาลี่เราไม่มีหรอกแต่ถ้าทุเรียน แต่ถ้าเป็นข้าวเป็นอ้อยเป็นวัว นั่นคือประเทศของเรา เราคือเบอร์หนึ่งของเกษตรในเขตร้อน
เราคือเบอร์หนึ่งของเกษตรเขตร้อน <laughs> ถ้าใครมีเลือดในกายเป็นเกษตรกรถ้าใครมีใจรัก วิถีเกษตรแล้วเนี่ยนะครับทุกคนจะต้องทราบเรื่องของงานสี่จอบแห่งชาติ และก็งานสี่จอบแห่งชาติครั้งนี้เป็นครั้งที่ 39 เป็นระยะเวลาที่ยืนยาวนะครับมาจนถึงวัยหนุ่มฉกรรจ์และครั้งนี้นะครับมหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตเพชรบุรีฮะ ก็เป็นเจ้าภาพจัด แล้วก็เชิญทั้ง 12 มหาวิทยาลัยนะฮะ 12 มหาวิทยาลัยทั่วประเทศเนี่ย มาร่วมงานแต่4มหาวิทยาลัยที่สำคัญนะมีอะไรบ้างนะฮะ
ก็จะมีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ มีมหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และก็มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ
อันนี้จับมือกันเริ่มแรกเมื่อปีแรกเลย
ใช่เริ่มแรกค่ะมาจากสี่มหาวิทยาลัย แล้วพอ กิจกรรมพอจัดขึ้นนะคะ ก็เรียกว่ามีประสิทธิภาพ มีผลตอบรับที่ดี ดังนั้นมหาวิทยาลัยทางด้านการเกษตรนะคะก็สนใจที่จะมาเข้าร่วมเป็นสมาชิกภาคีสี่จอบแห่งชาติค่ะ ในปัจจุบันเราก็เลยมีทั้งหมด 12 สถาบันค่ะ แล้วก็คำว่า 4 จอบจาก 4 สถาบันก็กลายเป็น 4 ภูมิภาคค่ะ ก็จะมีภูมิภาคของทางภาคเหนือ ก็จะมีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ มีมหาวิทยาลัยนเรศวร ค่ะแล้วก็ทางภาคอีสานก็จะมีมหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะแล้วก็มหาวิทยาลัยมหาสารคาม แล้วทางภาคกลางค่ะก็จะมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็สถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง แล้วก็ทางภาคใต้เรานะคะ ก็จะมีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มหาวิทยาลัยทักษิณแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยศิลปากรเราค่ะ
เนาะ
ก็เป็น 4 ภูมิภาคทั้งหมด 12 สถาบันภาคี 4 จอบแห่งชาติค่ะ
นะ
ค่ะ
ทีนี้ โบราณว่าขุดดินกินหญ้ายากลำบากเหลือเกิน อดีต 39 ปี ปัจจุบันยังขุดดินกินหญ้าอยู่ไหม
โอ้ก็เรียกว่าเปลี่ยนแปลงค่ะเกษตรเราตอนนี้เป็นนวัตกรรมเกษตรเป็นเกษตรอัจฉริยะค่ะ
อ่า
การเรียนการสอนทางด้านการเกษตรเราก็มีเขาเรียกว่ามีเทคโนโลยีต่างๆ มีนวัตกรรมที่เข้ามา เด็กไม่ต้องไปเขาเรียกอะไรขุดดินหรือถากหญ้าค่ะเขาเรียกว่าผ่านสั่งผ่านแอปน้องน้ำอะไรตางๆ
โอ้อ๋อ่อ๋อ
หรือว่าการที่เราต้องไปดูสัตว์ก็เขาเรียกว่ามีเทคโนโลยี
อ่า
AI เข้ามาช่วยค่ะ
ใช่ไหม ให้น้ำก็ให้ทางแอปได้ใช่ไหมใช้
ค่ะ ใช่ค่ะมีเซ็นเซอร์มีอะไรเป็นระบบอัตโนมัติ
อ่า โอ้โห
ค่ะ
โลกเป็นอย่างไร วันนี้เกษตรของเราก็เป็นอย่างนั้น
ใช่เขาเรียกว่าล้ำค่ะเทคโนโลยีแล้วก็เขาเรียกว่านวัตกรรมต่างๆที่เอามาเข้าช่วย ระบบการเกษตรของประเทศไทยให้เจริญมากขึ้น
อืม
แล้วก็เขาเรียกว่า เนื่องจากว่านักศึกษาเด็กเจนนี้ค่ะเป็นเด็กเจนที่ต้องมี AI ดังนั้นก็คือเราก็จะต้องใช้
อืม
AI ในการที่จะดึงดูดให้เด็กๆเข้ามาหันสนใจทางด้านการเกษตรด้วยค่ะ
นั่นเพราะฉะนั้นจอบเงินจอบทองเหล่านี้ เราไม่ต้องจับแล้วฟันจับแล้วขุดแล้วใช่ไหมฮะเราสั่ง AI ทำเลย
สั่ง AI ทำเลยค่ะ
นะครับแอปพลิเคชันทำได้เลย
ใช่ค่ะวิธีการ
อันนี้เป็นเพียงสัญลักษณ์นะครับว่าครั้งหนึ่งเราเคยพึ่งเขา
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เมื่อ 40-50 ปีที่แล้ว แต่ณวันนี้เขายังเป็นสัญลักษณ์นะ
ใช่ เป็นสัญลักษณ์เป็น
ในการพลิกฟื้นผืนดิน
ถูกต้องค่ะ
นะครับและงานนี้ก็ยังคงจัดต่อไปจัดต่อไป
ใช่ค่ะ
นี่
ลักษณะของสัญลักษณ์นะคะงานประเพณีสี่จอบค่ะก็คือจะต้องมีจอบทั้งหมด4อันด้วยกันก็คือเป็นตัวแทนของทั้ง4ภูมิภาคค่ะเพราะว่าเรามีทุกวันนี้ก็เพราะจอบด้ามนี้
อืม อ่า อ๋อ
เกษตรของเราทุกวันที่พัฒนามาก็เริ่มต้นจากเขาเรียกว่าสิ่งเริ่มต้น ที่นำพาความเจริญมาให้กับการเกษตรของเราค่ะ
อ่า อันนี้ไปจำนำได้ไหม
อันนี้ต้องเขาเรียกว่าต้องเป็นการส่งต่อค่ะใครเอาไปจำนำไม่ได้ต้องส่งต่อให้เจ้าภาพครั้งต่อไปค่ะ
อ๋อ <laughs> เป็นเงินป่ะเป็นเงิน ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ยอม <laughs> ไม่ใช่หนูไปขายแล้ว
ค่ะ
<laughs> ช่างกิโลขายยุ่งเลย
ค่ะ
นะครับ นั่นนะฮะ
ซึ่งเราได้เป็นเขาเรียกว่าได้รับโอกาสอันดีที่ได้เป็นเจ้าภาพงานประเพณีสี่จอบแห่งชาติครั้งที่
เจ้าภาพ
39 นี้นะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะสมาชิกภาคีทุกๆท่าน
ภูมิใจมากน้อยแค่ไหนครับวันนี้ได้มาเป็นเทพีถือจอบ
ก็ดีใจมากค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตเพชรบุรีได้เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ค่ะ
ก็จอบก็หนักเนาะ ไอ้บนชฎาที่ใส่ไว้ก็หนักเนาะ
ค่ะ
เจ็บไหมครับเจ็บศีรษะไหม
อ๋อนิดนึงค่ะ
<laughs> ร้อนเหงื่อแตกเลย
ก็ดีใจค่ะ ดีใจที่ได้เป็นตัวแทนถือจอบในปีนี้ค่ะ
เกษตรอ่ะ คนเรียนน้อยแต่หนูยังเลือกเรียน
หนูมีความชอบเกี่ยวกับทางด้านนี้ส่วนตัวค่ะก็เลยเลือกเรียน
เรียนคณะ
สัตวศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรสาขาวิทยาศาสตร์การประมงค่ะ
อ๋อ แล้วมั่นใจว่าจะเป็น วิชาที่พาเราเลี้ยงชีพได้
ค่อนข้างมั่นใจเพราะว่า ในสังคมตอนนี้บุคลากรด้านนี้ค่อนข้างน้อย ถ้าที่หนูศึกษามาก็เลย อาจจะมีสิทธิ์ที่ได้นำไปต่อยอดได้
นะ มาทิ้งทั้งหมดไม่ได้
ใช่
นะ เพราะว่าอาหารยังมีความสำคัญเนาะ
ส่วนตัวเป็นคนชอบเรียนเกี่ยวกับสัตว์อยู่แล้วค่ะชอบก็เลยมาเรียนสาขาสัตวศาสตร์
เหรอ เพราะว่าคนกับสัตว์นี่แยกกันไม่ออกอยู่แล้วคนมีแค่ไหนสัตว์ก็อาจจะมีมากกว่าคนอีก
ใช่
เพราะฉะนั้น เลี้ยงตัวเองได้ แล้วก็ช่วยคนช่วยสัตว์ได้
ใช่
ครับสวัสดีครับ ผมนายวิทยาคงสมบัตินะครับผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัท SPKG จำกัดนะครับวันนี้นะครับทางบริษัท SPKG นะครับได้เข้าร่วมงาน4จอบแห่งชาติครั้งที่4นะครับ ก็วันนี้เราได้เข้ามานำเสนอผลิตภัณฑ์นะครับของทางบริษัทก็คือตัว Fighting Bomb นะครับซึ่งเป็นตัวสินค้าที่ขายดีอันดับต้นๆของประเทศนะครับทางบริษัท SPKG นะครับก็ได้นำเข้าและก็ผลิตและก็จำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศให้กับ บริษัทย่อยๆในประเทศไทยเป็นจำนวนมากนะครับสินค้าที่เรานำเสนอวันนี้นะครับก็มี Fighting Bomb นะครับอัตราการใช้ 150 ถึง 200 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตรนะครับ การตายจะไว แล้วก็ตายเร็วมากนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับสินค้าที่ นำเข้ามาแล้วก็ขายดีอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวเฟอร์ติลามีนนะครับตัวนี้เรานำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับเป็นอะมิโน ฟรีอะมิโน 45.5% นะครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง